มีอะไรเหรอจ๊ะภูผา
ผมเก็บตังค์ได้สิบบาทครับ
โอเค เดี๋ยวครูลงบันทึกไว้ให้ ครับ
ครูครับผมเก็บตังค์ได้สิบบาทครับ
โอ้เดี๋ยวคุณครูจะลงบันทึกแล้วก็ประกาศตามหาคนทำหายให้นะครับ
ครับ
เก่งมากเลย
สิบบาทโอเคเดี๋ยวครูลงบันทึกไว้ให้นะลูก
ครับ
พี่กระปุกทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ พี่กำลังดูรายชื่อนักเรียนอะที่ทำความดีมาทั้งปีการศึกษานี้แหละ
อ๋อ
เดี๋ยว
ค่ะ หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ แต่ดูช่วยอ่ะ
อืมอุ้ยมีชื่อของพาคินด้วยเหรอคะ
อืม ใช่ พาคินเนี่ย ปีนี้นะทำความดีเยอะเลย
พ่อกับแม่เขาคงภูมิใจนะคะ หนูว่า ก็ดีค่ะ พฤติกรรมเขาก็ดีอยู่ค่ะ
นี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องจะแจ้งนักเรียนนะคะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้คุณครูจะมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ทำความดีมาตลอดทั้งปี คนที่ทำความดีสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรานะคะ ได้แก่ เด็กชายพาคินดีเลิศขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียน มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กชายพาคินดีเลิศอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราว่านายภูผาไม่เหมาะสมกับการได้รับเกียรติบัตรพวกนายว่าไหม ดูจากพฤติกรรมของนายภูผาไม่น่าจะได้รับเกียรติบัตรนะ
ดูจากนายบอยที่คอยเก็บเงินของน้องๆแล้วไปแจ้งครู
ขอบใจมากบอย
เราต้องนำเรื่องนี้ไปบอกครูนะ
ขออนุญาตค่ะ
เด็กๆมีอะไร
หนูมีอะไรให้ครูดูค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบใจมากนะคะที่มาบอกคุณครู
ค่ะ ปะ
ภาคิน บอย ครูกระปุกเรียก
ขออนุญาตครับ
อ่าเด็กๆนั่งก่อนค่ะ ที่ครูเรียกมาวันนี้ก็เพราะว่าคุณครูรู้ความจริงหมดแล้วนะ ภาคิน เรื่องที่เราทำความดีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆ คุณครูอยากจะบอกหนูว่าการทำความดีนั้น ถึงแม้หนูจะทำแค่หนึ่งครั้งสองครั้ง ถึงจะไม่มีใครเห็น แต่ว่าตัวหนูเองอ่ะ หนูก็จะรู้ว่าหนูได้ทำความดีแล้ว แต่ถ้าเราทำไม่ดี แล้วมีคนเห็นแค่ไม่กี่ครั้งเอง เราจะกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาคนอื่นเลยนะคะ ต่อไปอ่ะ หนูต้องทำความดี แล้วเลิกโกหกนะลูก ภาคินและบอยเห็นไหม นั่นคือในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา ท่านทรงมีพระบรมราโชบายเกี่ยวกับหน้าที่พื้นฐานให้กับผู้เรียน หรือนักเรียนของท่านหลักๆสี่ด้านด้วยกัน คือ หนึ่ง ให้นักเรียนของท่านมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง สอง ให้นักเรียนของท่านได้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม สาม ให้นักเรียนของท่านเมื่อเรียนจบแล้วได้มีงานทำและมีอาชีพที่มั่นคง เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของตัวเราเอง สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ การเป็นพลเมืองที่ดี เป็นคนดีของสังคม นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะลูก
ผมขอโทษครับ ทีหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ